ประเทศไหนเราก็ต้องกินโปรตีนนะคะ โดยเฉพาะเพอร์ลีนต้องกินทุกที่เลยค่ะ วันนี้พี่เอมาอยู่กับพี่ติ้งนะคะ เป็นไกด์พาพี่เอมาเที่ยวเกาหลีด้วย มาเที่ยวมาชมสวนสตรอเบอรี่แต่วันนี้เราอ่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนมีสวนข้าวโพดตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะที่พี่ติ้งบอกพี่ติ้งรู้ไหม
ใช่ค่ะแถวนี้สวนข้าวโพดสวนองุ่น
โอ้ยจริงเหรอพี่ติ้งมีทุกสวนเลย
ค่ะ สตรอเบอรี่ใช่ค่ะ
พี่ติ้งรู้ไหมว่าเพอร์ลีนรสข้าวโพดของเราอร่อยมาก พี่ติ้งอยากชิมไหมคะ
โอ้พี่อะชอบทานข้าวโพดมากเลย
เนี่ยมาอยู่วันสุดท้ายเหลือซองสุดท้ายแล้วอย่างนั้นแบ่งคนละครึ่ง
ค่ะ ให้พี่ชิมหน่อยนะค่ะโอด
โอ้พี่ติ้งค่ะ อืมนี่ค่ะพี่ติ้งให้พี่เอด้วยนะ
ได้ค่ะไปกัน
โอ้ยเราต้องชนแก้วหอมอ่ะเนี่ยพี่ติ้งหอมมากเลยอ่ะโอ้ย
โอ้ยหอมกลิ่นข้าวโพดออกมาเลยอ่ะ หอมมากหอมมากค่ะ
โอ้ยลมอ่ะพี่ติ้งขาโอ
นิดนึงนิดนึง
้ยเนี่ยค่ะโอ้ย
โอ้ยเรามาหิมะก็ตกสวย
จะได้แบ่งข้าวกันนู่นดูเห็นไหมให้เยอะมากเลยพี่ติ้งขาโอ้ยตายแล้วโอ้ยนี่
ค่ะ หิมะก็ตกสวยด้วยคือแบบกำลัง
นี่ค่ะหิมะก็ตกสวยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะโปรตีนรสข้าวโพดด้วยพี่ติ้งขาเราไม่มีช้อนคนเราทำยังไงอะคะ
สไตล์เกาหลีเลยน้องเอ
สไตล์เกาหลีทำยังไงคะพี่ติ้งทำให้น้องดูหน่อยคะ
นี่ไงคะเอาถุงนี่เอาถุงมา
เหรอคะถุงเราสะอาดนะคะพี่เอดูแลอย่างดี
ค่ะ คือค่ะเราเพิ่งเอาออกจากกล่องมาเราก็
ใช่เพิ่งเอาจากกล่องมาค่ะพี่ติ้งค่ะ
พอดีเรามาอยู่กลางสวนเราไม่มีช้อนนะคะ
เรามาอยู่กลางสวนข้าวโพดไร่ข้าวโพดเอาสไตล์เกาหลี
สไตล์เกาหลีสไตล์เกาหลีน้องเอแบบนี้เลยค่ะนี่เล้
ค่ะ นี่ค่ะโอ ยชงชงให้ละเอียดนะครับปกติเราจะต้องเขย่านะคะใช่แต่อันนี้เราไม่ได้
ย ค่ะ คนให้เข้ากันคนให้เข้ากัน